นิยายเสียงเรื่อง หนูน้อยบ้านสวน โดยชมออน ก่อนไปฟัง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้แจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
บทที่ 8 เพื่อนตัวน้อย ยายหนูหิวข้าว ลูกเกดลงจากรถ หลังจากที่รถจอดสนิทนิ่งอยู่ใต้ถุนบ้าน พร้อมทั้งรีบวิ่งไปหายายในครัว หิวข้าวเหรอลูก มา มากินข้าวก่อน ยายบอกหลาน ไหน ตัวเลอะเทอะไปหมดแล้วเนี่ย ไปอาบน้ำก่อนดีไหมลูก เนาะหลานเนาะ ไปอาบน้ำให้ชื่นใจ แล้วค่อยมากินข้าวกันดีกว่า ยายบอกกับหลานน้อย พร้อมทั้งกึ่งพากึ่งบังคับให้หลานคนโตไปอาบน้ำสระผมให้เรียบร้อย น้องซ่อนกลิ่นหิวไหม เด็กน้อยถามน้องก่อนที่จะเดินไปอาบน้ำ ผู้เป็นน้องส่ายหน้า พร้อมกับกำลังเล่นตุ๊กตาอยู่ใกล้ๆตา โห อะไรเนี่ย ไปสวนแป๊บเดียว ทำไมหนูถึงได้มอมแมมอย่างนี้ล่ะลูก ยายบ่นขณะที่ช่วยอาบน้ำ นี่ดูสิ ผมเผ้านี่ก็เหมือนกระรังนก ใบไม้ใบหญ้าอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย ยายบ่นไม่หยุดขณะที่ช่วยหลานคนโตสระผม เอ้า เรียบร้อยแล้ว ไปแต่งตัวไป ยายบอก แต่งตัวเสร็จแล้วก็มาทานข้าวนะลูกนะ จ้ะยาย เด็กน้อยรีบตอบรับก่อนจะรีบเดินไปแต่งตัว ครู่หนึ่ง เด็กหญิงก็วิ่งมากลางบ้านที่ล้อมวงกันเตรียมตัวกินมื้อเที่ยง ยาย ยาย หิวแล้ว หิวแล้ว อ้าว ก็นั่งให้เรียบร้อยก่อนสิ อ่ะ นี่ข้าว ยายบอก แล้วก็ส่งจานข้าวให้ ค่อยๆกินนะลูก ค่อยๆตักข้าว ไม่ต้องรีบ ยายเตือนหลานสาว ขณะที่ดูทีท่านั้นกำลังหิวโซเต็มที่ อร่อยมากๆเลยจ้ะยาย เด็กน้อยบอก ขณะที่กำลังเคี้ยวข้าวอยู่เต็มปาก นี่ยายบอกแล้วยังไง ว่าเคี้ยวข้าวให้หมดปากก่อนแล้วค่อยพูดนะลูก เดี๋ยวข้าวก็พ่นออกมาหรอก ลูกเกดพยายามกลืนข้าวที่เคี้ยวให้หมดก่อน แล้วบอกกับยายว่า นี่ยายรู้ไหม วันนี้นะ หนูไปเก็บลูกมะม่วงมาด้วย ลูกใหญ่ใหญ่ อร่อยมากๆเลยล่ะ แล้วหนูก็เห็นมดด้วยนะ มดมันเดินกันเป็นแถว เป็นระเบียบเรียบร้อยเชียว เด็กน้อยโม้ขณะที่กินข้าวไปด้วย ว่าไงคนเก่ง เมื่อกี้ยังบ่นอ้อนกลับบ้านอยู่เลย ตอนนี้มีแรงแล้วหรอ โม้ใหญ่เลย พ่อพูดยิ้มยิ้มขณะที่กำลังมากินข้าวด้วยอีกคน ก็หนูหิวจริงๆนี่นา หิวมากๆด้วย ง่วงนอนด้วย เด็กหญิงยังไม่วายบ่น ถ้าง่วง งั้นเดี๋ยวทานข้าวเสร็จก็ไปนอนพักซะนะลูก ยายบอก ยายจ๋า วันนี้หนูเห็นเภากับยายแม้นกำลังหาปลาอยู่ด้วย เภาตัวเลอะเทอะมอมแมม มีแต่โคลน แต่ไม่รู้ทำไม เภาไม่ยิ้มเลยนะจ๊ะยาย หนูน้อยเงยหน้าถามผู้เป็นยาย เหรอลูก คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง คราวหลังถ้าเจอเภาก็อยู่ห่างๆไว้นะลูก ยายบอกกับหลาน ทำไมล่ะ ทำไมต้องอยู่ห่างๆด้วยล่ะจ๊ะ เภาน่าสงสารออก ไม่มีเพื่อนเลย ไม่มีใครเล่นด้วยเลยนะที่โรงเรียนน่ะ หนูน้อยบอกด้วยความข้องใจ หลานจ๊ะ แม่ของเภาเป็นคนไม่ดี เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งด้วยจะดีที่สุดนะจ๊ะ เอ๊ะ หลานคนนี้ไหนว่าง่วงยังไงล่ะ รีบกินข้าวให้เสร็จก่อนดีไหมลูก จะได้ไปนอนพัก ยายบ่นเบาๆ หลังกินข้าวเสร็จ ขณะที่ลูกเกดกำลังจะหลับ หลังจากเอนตัวลงนอนบนเปลไม้ไผ่ใต้ถุนบ้าน เด็กหญิงก็ได้ยินเสียงผู้ใหญ่คุยกัน นี่เราจะเอาหลานไปทำไมสวนน่ะ มันร้อน เหนื่อยก็เหนื่อย ตัวก็ยังเล็ก เอาไปลำบากทำไมก็ไม่รู้ เสียงของยายต่อว่าพ่อ ดังลอดลงมาใต้ถุนบ้าน เอ้า ก็ดีแล้วนะ จะได้สอนให้รู้ว่าความลำบากเป็นยังไง อีกอย่างก็จะรู้ว่าตัวยังเล็ก ยังทำอะไรได้ไม่มากหรอก ก็ไม่ได้ว่าอะไรที่ต้องพาไป เพราะต้องการสอนให้รู้จักดูแลตัวเอง หรือว่าแม่จะเลี้ยงหลานไปจนตายเลยหรือยังไง เสียงพ่อพูดกับยาย ลูกเกดไม่รู้ว่ายายกับพ่อคุยอะไรกันอีก รู้แต่ว่าเหนื่อยและก็ง่วงมาก ไม่นานนักก็ผล็อยหลับไป เมื่อเด็กหญิงตื่นขึ้นมาก็ใกล้เย็นแล้ว ได้ยินเสียงยายกำลังทำอะไรอยู่ตรงคอกวัว ลูกเกดจึงลุกจากเปลแล้วรีบเดินไปหายายทันที ยายจ๋ากำลังทำอะไรน่ะ ยายกำลังเอาข้าวให้วัวกินน่ะสิ ยายบอก โห ยาย นั่นเจ้าแดงมันเป็นอะไรน่ะ ทำไมท้องมันใหญ่อย่างนั้นล่ะ เด็กน้อยถามผู้เป็นยาย ก็ไอ้แดงน่ะมันท้อง คงใกล้จะคลอดแล้วล่ะ ดีไม่ดี อาจจะตกลูกคืนนี้มั้ง ยายบอก เด็กหญิงมีท่าทีตื่นเต้นดีใจ จะได้เห็นวัวคลอดลูก กลางดึกคืนนั้น เสียงเอะอะโวยวายของยายและพ่อแม่ อยู่แถวๆบริเวณคอกวัว ปล่อยให้ลูกเกดและน้องอยู่กับตา ตาจ๋า เขากำลังทำอะไรกันน่ะ เด็กหญิงถาม สงสัยไอ้แดงจะคลอดลูกแล้วน่ะสิ ยายกับพ่อแม่เขาถึงต้องลงไปดู ตาตอบ หนูไปดูได้หรือเปล่าจ๊ะ เด็กหญิงอ้อน อย่าไปเลยลูก ดึกแล้ว ยุ่งก็เยอะ ตาว่านอนหลับดีกว่านะ อย่าดื้อเลย ฮ่า อยากเห็นวัวคลอดลูกจัง ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เด็กหญิงเปรย แต่ก็ไม่กล้าดื้อรั้น เอาไว้พรุ่งนี้ก่อนแล้วกัน พรุ่งนี้ค่อยดูลูกวัวก็ได้ เด็กน้อยคิด พร้อมกับนอนหลับกอดน้องซ่อนกลิ่น ตอนเช้าของอีกวัน ตาจ๋ายายจ๋า ไหนละจ๊ะลูกวัว เสียงเจื้อยแจ้วของหลานคนโต ดังขึ้นมาทางด้านหลังยายที่กำลังยืนเกาะรั้ว ยืนดูลูกวัวที่เพิ่งคลอดลูกกำลังดูดนมแม่วัว อุ๊ย ทำไมลูกวัวที่เพิ่งคลอดถึงเดินได้ละจ๊ะ ลูกเกดถาม ก็เพราะมันเป็นวัวยังไงล่ะลูก ถึงเดินได้เลย ไม่ใช่คนอย่างเรา กว่าจะคลาน จะเดิน ใช้เวลาอยู่หลายเดือน ยายบอกยิ้มยิ้ม แล้วนี่ลูกวัวมีชื่อหรือยังจ๊ะยาย เด็กหญิงถามต่อ ยังเลยลูก หนูตั้งชื่อให้หน่อยสิจ๊ะ ถ้าอย่างนั้น ชื่อตั้งดีไหมล่ะจ๊ะ ดีเลยสิ ชื่อตั้ง เออ ไอ้ตั้งเอ้ย กินนมอร่อยไหมล่ะ ยายหันไปคุยกับลูกวัว น่ารักจังเลย ตั้ง หนูไปลูบเล่นได้ไหม เด็กน้อยถาม ได้สิลูก ยายบอก นี่ขนาดเพิ่งคลอดได้คืนเดียว ตัวยังใหญ่ขนาดนี้ แล้วถ้า1 เดือน ตั้งจะตัวใหญ่ขนาดไหนกันนะ เด็กหญิงคิดในใจ ยายเปิดรั้วคอยจับมือหลานสาวเดินไปในรั้ว พร้อมกับตรงเข้าไปหาเจ้าตั้ง โอ๋ โอ๋ ตั้งเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม เด็กน้อยเอื้อมมือไปลูบหัวเจ้าตั้ง ขณะที่วัวน้อยนั้นมีแววตาฉงน สักพักก็ยอมให้เด็กหญิงลูบหัวแต่โดยดี ช่วงนี้ตั้งกินอะไรเหรอจ๊ะยาย กินหญ้าได้หรือยัง เด็กน้อยหันไปถามผู้เป็นยาย อ๋อ ช่วงนี้ตั้งก็กินนมจากแม่ของมันนะลูก ประเดี๋ยวโตอีกหน่อยก็กินหญ้าได้แล้ว อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วตอนหนูเด็กๆ หนูกินนมแม่อย่างนี้ไหมจ๊ะ เด็กน้อยหันไปถามยาย ขณะที่มือน้อยๆนั้นกำลังลูบหัวเจ้าตั้งเล่น หนูไม่ได้กินนมแม่หรอกลูก เพราะว่าแม่เราน่ะไม่มีนม เลยต้องซื้อนมกระป๋องมาชงกินเอง ยายบอกหลาน ถ้าอย่างนั้นน้องซ่อนกลิ่นก็ไม่ได้กินนมแม่เหรอจ๊ะ เด็กน้อยถามต่อ ไม่ได้กินนมแม่ทั้งคู่เลย เราสองคนน่ะ หนูก็นึกว่าจะได้กินนมแม่เหมือนกับเจ้าตั้งบ้าง เด็กน้อยพูดเบาๆ หลังจากวันนั้น ลูกเกดก็มักจะมาทักทายเจ้าตั้งก่อนไปโรงเรียนเสมอ พอกลับมาจากโรงเรียน ก็จะแวะไปเล่นกับเจ้าตั้งเป็นประจำ เย็นวันหนึ่ง หลังจากที่ยายกำลังเอาหญ้าให้เจ้าตั้งกิน ลูกเกดเห็นยายเรียก ไอ้ตั้ง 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 พร้อมกับเห็นยายถอยหลังอย่างเร็ว และเจ้าตั้งก็วิ่งตรงไปหายาย ทันใดนั้น ยายก็ล้มลงไปในวงล้อของยางรถยนต์ที่วางอยู่ ยายเป็นยังไงบ้าง เด็กน้อยรีบวิ่งเข้าไปหา แต่ก็ยังช้ากว่าเจ้าตั้งที่เดินเข้าไปใกล้ยายและดมไปรอบๆ ไม่เป็นไร หลาน ยายหัวเราะพร้อมกับค่อยๆพยุงตัวเองลุกขึ้น ทำไมตั้งทำกับยายแบบนั้นล่ะจ๊ะ หลานสาวถามขึ้น ยายเล่นกับมันน่ะ มันคงคิดว่าตัวเองเป็นเด็กเล็กๆ ลืมตัวว่าตัวเองตัวใหญ่และแรงเยอะ เลยวิ่งใส่ซะแรงเลย ยายหัวเราะเบาๆ และเดินเข้าไปลูบหัวเจ้าตั้ง ไปตั้ง เข้าคอก ไปกินหญ้านะ ยายบอกพร้อมกับดึงเจ้าตั้งเข้าไปในคอก ตกลงยายเล่นกับเจ้าตั้งเหรอจ๊ะ หนูว่าเจ้าตั้งคงคิดว่ามันเป็นหมาน้อยตัวเล็กๆแน่ๆ เด็กหญิงพูดพร้อมกับหัวเราะ นั่นสิ ยายชักจะเห็นด้วย ยายว่าเจ้าตั้งจะให้หนูขี่หลังไหมจ๊ะ หนูว่ามันน่าจะรับน้ำหนักตัวของหนูได้นะ เด็กน้อยถาม ตั้งมันอาจจะรับน้ำหนักตัวของหนูได้ แต่ในตอนนี้ไม่ควรที่จะขี่มัน เสียงพ่อบอกมาทางด้านหลัง ลูกเกดมัวแต่หัวเราะกับยายเรื่องเจ้าตั้ง จนลืมว่าพ่อกับแม่กลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำไมล่ะจ๊ะพ่อ ทำไมหนูถึงจะขี่มันไม่ได้ เด็กน้อยเข้าไปจับมือพ่อพร้อมกับถามขึ้น นี่มันวัวนะลูก ไม่ใช่ม้า วัวนี่เขาไม่ค่อยขี่กันหรอก ส่วนใหญ่เขาจะขี่ม้ากัน พ่ออธิบาย อ้าว ถ้าพ่อเลี้ยงวัวแล้วขี่ไม่ได้ แล้วจะเลี้ยงไว้ทำไมล่ะจ๊ะ เด็กน้อยถามซื่อๆ ก็เลี้ยงไว้พอวัวโตเต็มที่ ก็เอาไปขายได้ยังไงล่ะลูก พ่อตอบ เอาไว้ขายเหรอพ่อ ขายให้ใคร แล้วเขาเอาไปทำอะไรน่ะ เอาไปเลี้ยงเฝ้าบ้านเหรอพ่อ เด็กน้อยถามด้วยความเป็นห่วง กลัวว่าเจ้าตั้งจะต้องโดนขาย เปล่าลูก วัวนะลูกไม่ใช่หมา เขาจะได้เลี้ยงไว้เฝ้าบ้าน ส่วนใหญ่วัวนี่เขาเลี้ยงไว้ขาย คนเขาซื้อเนื้อวัวเอาไปกินกัน พ่อบอก แง่ ถ้าอย่างนี้ก็น่าสงสารแย่สิพ่อ พ่ออย่าขายเจ้าตั้งเลยนะจ๊ะ เด็กน้อยอ้อนวอน สำหรับลูกเกด เจ้าตั้งเป็นเสมือนเพื่อนใหม่ตัวน้อย ที่จะได้เจอได้เล่นด้วยกันทุกวัน ไม่อยากให้พ่อขายไปเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะลูก เจ้าตั้งนี่ยังเป็นเด็กอยู่มาก พ่อยังไม่ขายหรอก พ่อบอกลูกสาว จริงๆนะจ๊ะ พ่ออย่าขายเจ้าตั้งนะ เด็กน้อยพูด ขอคำยืนยันจากพ่อ จริงสิ ผู้เป็นพ่อตอบหนักแน่น นี่ตั้งรู้ไหม พ่อรับปากเราแล้วนะ ว่าจะไม่ขายตั้งไปไหน เราจะได้อยู่เป็นเพื่อนเล่นกันไปนานๆดีไหม เด็กหญิงคุยกับตั้ง ซึ่งมีทีท่าเหมือนจะฟังรู้เรื่อง ลูกเกด ลูก เสียงแม่เรียกดังมาจากบนบ้าน จ๋าแม่ เด็กน้อยขานรับ มาหาแม่หน่อยสิ จ้าแม่ กำลังไปจ้า เด็กน้อยรีบตอบ พร้อมกับบอกลาลูกวัว แล้วรีบเดินขึ้นไปบนบ้านทันที